สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ฟาร์มจระเข้นะคะ มันไม่ใช่ฟาร์มจระเข้ค่ะ มันเป็น คล้ายๆกับสวนสัตว์นะคะ พวกเรามากัน5คนนะคะ มีผู้ชาย2ค่ะ มีผู้หญิง3คนนะคะ ตอนนี้ก็เดินเดินอยู่ ซึ่งมีประมาณเขาบอกว่ามีประมาณ 1,500 ตัวนะ แล้วก็ ถ้าป้ายตรงนี้เปิ้ลก็คิดว่ามันอาจจะเป็น ถ้าคุณอยากจะให้อาหารสัตว์ก็จะประมาณน่าจะประมาณ 500,000 นะอาจจะ ไม่แน่ใจนะเดาๆไป จระเข้แม่งคือตัวใหญ่มาก ขอบอกว่า โคตรโคตร คือตอนนี้ก็ประมาณว่ามันกำลังอาบแดดอยู่นะคะ นี่แล้วก็จะมีสินค้าขายด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นหนังจระเข้ ก็จะมีเป็น กระเป๋าสตางค์ มีทั้งแบบของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ของผู้ชาย อ๋อแล้วก็มีคล้ายๆแบบว่าลูกจระเข้สตาร์ไปด้วย แล้วก็มีเป็นรองเท้าค่ะ เป็นรองเท้าหนังสวยๆทั้งนั้นเลย พูดถึงมันก็สวยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจระเข้ที่ตายแล้วมาทำหรือเปล่าหรือว่าเอามาสดๆนี่ค่ะมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลย ก็อยู่ที่สวยเตียนนะคะ มีเข็มขัดด้วย นี่ เลยที่เขาเรียกว่าเย็ดแค่ ดูดูดูให้ดู โห สำหรับมาตรการการปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นรั้วกั้นออกไปเฉลียงแบบนี้ แต่รุ่นพี่เขาบอกว่าฟาร์มจระเข้ที่บ้านเราใหญ่กว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าใหญ่กว่าจริงหรือเปล่า ส่วนตัวใหญ่ข้าง ตรงกลางนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่ของจริงนะคะ เป็นของปลอม ถ้าเป็นของจริงป่านนี้คงไม่มีใครมาเที่ยวแล้วล่ะค่ะ โอ้โหฝั่งนู้นใหญ่มาก ฝั่งนู้นใหญ่มาก เย็ดเค ก่อนเรากลับนะคะ เราต้องไปนั่ง roller coaster ให้ได้ เพราะว่ารางมันอ้อม ทั้งหมดนี่เลยใหญ่มากๆ Welcome to เวียดนามค่ะ บ๊ายบายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัดให้ดูใหม่ค่ะ